เอาเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ด วันนี้พามาดูยันร์ม่า35แรง ใน ท่อซิ่งด้วยท่อซิ่งด้วย ดูครับมาฝานสี่ คล่องตัวจริงๆนะครับรุ่นนี้ ไปแล้วครับพี่น้อง งั้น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  วันนี้ทำงานเสร็จ ถอยเร็ว เสียงเงียบดังนุ่ม นี่ท่อซิ่ง แล้วคันนี้ซื้อมามือสองนะครับ แต่ว่าสภาพก็โอเคอยู่โอ้เร็ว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  โอ้ เร็ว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  ไถได้เร็วมากเลย โอ้เดินตามไม่ทันเลย โอ้โหท่ายันมาก เร็วได้ใจจริงเลย ดูครับ อันเล็กๆสามสิบสามสิบห้าแรงเนาะ ยันร์ม่า35แรง แม่ ทอดซิ่งครับทอดซิ่ง เหลี่ยมแผลบๆเลย แม่เข้าโค้ง แม่ลงหางเลย แบบรวดเร็ว เฮ้ยมากูเฮ้ยมีหมาพร้อมวะเฮ้ย เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เลี้ยงหมาดูเหรอ อะไรมันอะไรมันมันซื้อว่าหยัง
จ้าก็พี่อันนี้แบบพี่จ้า
ฮะ นี่ยังก่อน
อันนี้เป็นตาอันนี้แบบพี่
ตาตาเป๊ปซี่เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ เฮ้ยบักเป๊ปซี่จัดการหน่อย
จ้า อันนี้จ้า
บักเต้า
พี่จ้า
กีตา กีตา แม่
คุณยังไม่พูด
ย่างย่านมาย่านมาครับโอ้ยมาท่านรถไถเลย ยังก็บักตาตา
จ้า
กีตา
กันตา
แฟนตา